สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการโหลดโปรแกรม Zoom นะคะ ผ่าน ระบบ Android iOS แล้วก็คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กค่ะ เรามาเริ่มกันที่ระบบ iOS กันเลยนะคะ ขั้นแรกค่ะ เราเข้าไปที่ App Store หลังจากนั้นเราก็พิมพ์คำว่า Zoom ค่ะ ZOOM Zoom ค่ะ แล้วกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ และเมื่อโหลดเสร็จนะคะ เราจะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูวิธีการโหลดโปรแกรม Zoom นะคะ ผ่านระบบ Android กันบ้างนะคะ ขั้นแรกนะคะ เรากดไปที่ Play Store ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Zoom นะคะ ZOOM Zoom ค่ะ แล้วก็กดติดตั้งได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อเราโหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการดาวน์โหลดโปรแกรม Zoom นะคะ ผ่านโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์นะคะ ขั้นแรกนะคะก็เข้าไปที่ Google หรือว่า Chrome ของทุกท่านได้เลยค่ะ จากนั้นก็พิมพ์คำว่า Zoom นะคะ ZOOM Zoom กดที่คำว่าดาวน์โหลดนะคะ และกดที่ดาวน์โหลดอันแรกได้เลยค่ะ หลังจากโหลดมาแล้วนะคะ เราจะได้โปรแกรมหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ